แผ่นดินไหวที่มหาสมุทรอินเดีย หรือที่ชาวไทยรู้จักกันในชื่อแผ่นดินไหวในทะเลอันดามันที่เกาะสุมาตรา เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม ปีพุทธศักราชที่ 2549 ซึ่งก่อให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิซัดเข้าใส่พื้นที่ทางภาคใต้ของประเทศไทย และสร้างความเสียหายอย่างมาก นับเป็นเหตุภัยพิบัติทางธรรมชาติ ครั้งที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศ ที่ประชาชนคนไทยไม่มีวันลืม แผ่นดินไหวมีจุดศูนย์กลางอยู่บริเวณชายฝั่งทางตะวันตกของเกาะสุมาตรา ประเทศอินโดนีเซีย วัดขนาดของแผ่นดินไหวได้ที่ระดับ 9.1 ถึง 9.3 ริกเตอร์ มีความลึกราวประมาณ 30 กิโลเมตร และสั่นไหวต่อเนื่องนานถึง 8 ถึง 10 นาที และยังก่อให้เกิดแผ่นดินไหวอื่นๆตามมาในหลายๆแห่งทั่วโลก สำนักสำรวจธรณีวิทยาของประเทศสหรัฐอเมริกา หรือชื่อย่อว่า USGS เผยว่า ยอดผู้เสียชีวิตที่ได้รับการยืนยันทั้งหมดจากแผ่นดินไหวและสึนามิในครั้งนี้มีรวมกันทั้งสิ้น 227,898 ราย